ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนครูใหม่นะคะ วันนี้ครูใหม่จะมาอธิบายการทำใบงานการจัดการเรียนออนไลน์นะคะ ในภาคเรียนที่2นะคะ สัปดาห์ที่1นะคะ ในสัปดาห์นี้จะมีใบงานอะไรบ้างไปดูกันค่ะ ใบงานที่1นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยเขียนพยัญชนะนะคะ ไทยจากกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะ ให้นักเรียนนะคะคัดตามรอยปะพยัญชนะนะคะ ตั้งแต่กอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะ ให้สวยงาม หลังจากคัดเสร็จแล้วก็ให้นักเรียนฝึกอ่านทีละตัวนะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างใบงานแรกนะคะ ไปดูตัวอย่างใบงานต่อไปค่ะ ใบงานต่อไปนะคะ เป็นใบงานวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยโยงคำศัพท์นะคะ กับรูปภาพให้ตรงกัน อันนี้ภาพช้างใช่ไหมคะ อันนี้ภาพเสือ อันนี้ภาพ ไก่ อันนี้ภาพสิงโตนะคะ และอันนี้ก็ภาพงูมาดูคำศัพท์บ้าง อันแรกนะคะ L I O N lion แปลว่าสิงโต อันที่สองนะคะ H E N hen คือแม่ไก่นะคะ คำที่สาม T I G E R tiger แปลว่าเสือนะคะ มาดูคำที่สี่ snake S N A K E snake แปลว่างูนะคะ และคำสุดท้าย elephant นะคะ E L E P H A N T elephant แปลว่าช้างนะคะ มาดูแรกคำแรกเลย นี่คือภาพช้างใช่ไหมคะ ก็คือ elephant ใช่ไหม หนูก็โยงมาหา elephant เลย อันที่สองคือภาพเสือภาษาอังกฤษก็คือ tiger ใช่ไหมคะ หนูก็โยงมาหา tiger เลย อันที่สาม แม่ไก่ใช่ไหมคะ ก็คือโยงไปหาคำว่า hen คือแม่ไก่ ต่อไปภาพที่สี่คือ lion ใช่ไหมคะ หนูก็โยงขึ้นไปหาคำว่า lion เลย และภาพสุดท้ายคืองูก็คือ snake ใช่ไหมคะ หนูก็โยงไปเลยหา snake นี่ก็คือการทำใบงานของหน้านี้นะคะไปดูใบงานหน้าต่อไป ใบงานหน้าต่อไปนะคะ เป็นใบงานฝึกหัดลากเส้นนะคะ ให้นักเรียนนะลากเส้นรูปภาพเขียนคำศัพท์ตามรอยปะแล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ เป็นอักษรตัว A พิมพ์ใหญ่นะคะ แล้วก็พิมพ์เล็ก ให้นักเรียนเนี่ยระบายสีให้สวยงาม และเขียนตามรอยปะนะคะ คำว่า airplane airplane ก็คือเครื่องบินใช่ไหมคะ ก็ให้นักเรียนเนี่ยระบายสีเครื่องบินให้สวยงามนะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างการทำใบงานของหน้านี้นะคะ ไปดูหน้าต่อไป ใบงานหน้าต่อไปนะคะ ใบงานหน้าต่อไปเนี่ยให้นักเรียนระบายสีให้สวยงาม เป็นการเล่นของเล่นนะคะภาพนี้นะให้นักเรียนเนี่ยระบายสีให้สวยงามและคัดตามรอยปะคำว่าเล่นของเล่นข้างล่างนะคะ อันนี้คือตัวอย่างใบงานหน้านี้ใบงานหน้านี้เป็นการฝึกการระบายสีนะคะให้อยู่ในกรอบในเส้นนะคะให้นักเรียนพยายามระบายสีอย่าให้ออกนอกกรอบนะคะอันนี้คือตัวอย่างใบงานของหน้านี้ไปดูใบงานหน้าต่อไป ใบงานหน้าต่อไปนะคะเป็นวิชาคณิตศาสตร์นะคะให้นักเรียนระบายสีภาพที่มีลักษณะเหมือนกับรูปทรงที่กำหนดนะคะ อันนี้เป็นรูปทรงอะไรคะ รูปทรง สี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ อันไหนเอ่ยคืออันนี้ใช่ไหมคะก็ให้นักเรียนเนี่ยระบายสีอันนี้ให้สวยงามอันนี้ค่อยๆระบายนะคะ ให้สวยงามนะอันนี้ครูใหม่ระบายไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ ต่อไป อันที่สองคือหัวใจใช่ไหมคะหนูก็ดูว่าเหมือนอันไหนเหมือนอันนี้หนูก็ระบายอันนี้เลย อันที่สามสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะอันนี้ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหมหนูก็ระบายอันนี้ให้สวยงาม ต่อไปอันนี้เป็นรูปดาวใช่ไหมคะ ใช่อันแรกไหมไม่ใช่อันที่สองใช่ไหมใช่หนูก็ระบายอันนี้เลย และอันที่สามอันสุดท้ายนะคะอันที่ห้าเป็นรูปครึ่งวงกลมใช่ไหมคะ เหมือนอันไหนอันแรกใช่ไหมไม่ใช่อันที่สองใช่ไหมไม่ใช่อันที่สามใช่ไหมไม่ใช่อันที่สี่ใช่ไหมคะใช่หนูก็ระบายอันนี้เลยนี่ก็คือตัวอย่างการทำใบงานของสัปดาห์ที่1นะคะใบงานในสัปดาห์นี้จะเป็นการเน้นการระบายสีนะคะให้นักเรียนฝึกกล้ามเนื้อมือให้แข็งแรงนะคะ เดี๋ยวเจอกันในครั้งหน้าในสัปดาห์ที่2นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ